สวัสดีเจ้า วันนี้เบียร์มาอยู่ที่ เมืองขอนแก่นนะเจ้า หรือว่า ตังอีสานเนาะ วันนี้มาจังหวัดขอนแก่นกันนะเจ้า แล้วก็มาแวะกินข้าวที่ร้าน มิตรภาพลาบก้อยนะเจ้าขอนแก่นสาขาเดียวในประเทศนะเจ้า ทั่วประเทศในประเทศเนาะ นี่นะเจ้าบรรยากาศทางร้าน อันนี้หน้าร้านนะเจ้า มิตรภาพลาบก้อย <coughs> โอ้ย สาขาเดียวทั่วประเทศนะเจ้า นี่ เปิดตั้งแต่สี่โมงแลงถึงห้าทุ่มกึ่งนะเจ้า เดี๋ยวเขาเข้าไปดูในร้านเลยเนาะ มาเลยเจ้าตามมาเลย มาเลย นี่นะเจ้าเนื้อสดๆเลย เนื้อสดๆนะเจ้า ปกติถ้าทุกวัน ยกเว้นวันพระนะเจ้า ถ้าวันปกติก็ เนื้อวันละครึ่งตัวนะเจ้า ถ้าเป็นวันพระก็ หนึ่งตัวนะเจ้า ทางนี้เป็นแหนมนะเจ้า
ท้องเสีย
ทางนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะเจ้า
ลุกไปแล้วจะลุกไปไปบอกเขาขับรถไปไหว
นี่เป็นปิ้งย่าง มาเราเข้าไปดูในห้องครัวเลยนะเจ้า ทางนี้ก็จะเตรียมพักนะเจ้า
แต่ว่ามันไข่ตัวแล้วได้ที่ไหน
เตรียมใส่ถาดไว้เลย ถ้าบะเตรียมเป็นถาดจะอี้ เป็นจานจะอี้จะบัดตันนะเจ้า
อันนี้หกศูนย์แปดนะย่างเสือสอง
นี่นะเจ้า ในห้องครัวก็จะยุ่งๆกันหน่อย
สามเก้า
ดูน้ำจิ้มก่อน นี่ ลำแต้ๆนะเจ้า
แล้วก็ลวกลิ้นลวกหำใส่ถุงเด้อย่างละหนึ่ง
อันนี้เป็นลวกอะไรนะคะ ลวกลิ้น ลวกลิ้นนะคะ จานแปดสิบเหมือนกันหมด
ไข่มุกหนูรับโทรศัพท์หน่อยลูก
ลวกลิ้น นี่ ข้าวก็นึ่งไปด้วยเลย นึ่งถ่านหอมๆนะเจ้า
ต้มจิ้มสอง อันนี้ขายซอยตัวก็พริกเลยนะ
มีเป็นปิ้งๆย่างๆนะเจ้า มีหลากหลายอย่าง
ลวกยังนี่ใหญ่เอาไปเนี่ย น้ำเก้า เอาของมายี่สิบก็สิบบาทสอง
นี่ทำอะไรคะ
อันนี้ลวกลิ้นค่ะ
ลวกลิ้นเนาะ
ข้างในจะเป็นเตาใหญ่ย่าง
นี่ แม่ค้าสวยนะคะ นี่ นี่ค่ะ นี่เตาย่างใหญ่เลย
เอาเมื่อกี้ลวกยังคือว่าลิ้น
ขอถ่ายนิดนึงนะคะ เตาย่างใหญ่เลย
แดงอันนี้หนึ่งแปดสี่นะ
นี่นะคะ อันนี้เฮียลง เจ้าของร้าน ฝีมือสุดยอดนะคะ สาขาเดียวทั่วประเทศ มิตรภาพลาบก้อย มือหั่น มือหั่น มือหั่นสวยนะเจ้าแม่ค้าคนนี้ยิ่งสวยไปใหญ่เลย
นี่ค่ะผงนมย่างค่ะ
น้องเหมย นี่
ผงนมย่าง
แป้งนมย่าง ไหนขอดูหน้าแม่ค้าหน่อย สวยไหมคะ นี่ สองคน
ยี่ห้าเขานึง
สองคนปอลูกนะเจ้า เอาหลีกทางเพิ่นก่อน มาทางนี้ มาทางนี้ เอาไปดูมือซับกันนี่ นี่ อันนี้มือซับ ซับเขียงหนึ่งนะเจ้า แล้วก็ซอยอีกเขียงหนึ่ง เขียงนี่ซอยนะเจ้า ทางนี้ก็กำลังอู้โซเล สังสรรค์กันอยู่ แปดปีนะเจ้าบ่ได้เจอกัน ขออนุญาต ทุกคนนะเจ้า ที่ได้ถ่ายลงในคลิปนี่ เปิดตั้งแต่ สี่โมงแลงถึงห้าทุ่มกึ่งนะเจ้า ใครผ่านไปมาก็แวะมาอุดหนุนนะเจ้า เมืองขอนแก่น นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะเจ้าที่เข้ามารับชมคลิปด้วยกัน ฝากร้านมิตรภาพ มิตรภาพลาบก้อยสาขาเดียว ทั่วประเทศที่เมืองขอนแก่นเต้นนะเจ้า